สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโกจงครับ
วันนี้ผมโชคดีมากนะครับ มาอีสานมาเจอท่านผอ.สมชายนะครับ ผมเองในฐานะที่ ไม่รู้เรื่องอีสานเลย ผมเป็นคนใต้นะครับ ทีนี้เอ๊ะถ้าคิดจะมาเที่ยวอีสานเนี่ย คนไทยมาเที่ยวเนี่ย
ครับ
มันมาทำอะไรได้บ้างอะท่าน
โอ้โห โกจงครับมาถูกคนแล้วครับ อีสานเนี่ยนะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมาย อีสานไม่ได้แล้งไม่ได้ไกลไม่ได้เชยไม่ได้ถูกนะครับปัจจุบันพลิกโฉมอีสานเปลี่ยนไปนะครับ
อือฮึ
มีทั้งความเย็นความคูลความเขียวขจีนะครับ เดินทางก็ง่าย สะดวกสบายต้องบอกว่ามีความโดดเด่น
คือพวกผมเองเนี่ยนะครับในฐานะประธานสมาพันธ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะครับ เราเองเรามีทีมนะครับ ร่วมกับส่วนกลางหลายสมาคมเลยนะครับ ไม่ว่าสมาคมเอต้าสมาคม TAA สทนสนทหลากหลายแล้วแต่ประมาณ 5-6 สมาคมนะครับ เราอยากจะรวมกันขายอีสาน แต่เราไม่รู้ว่าท่านมี DMC หรือเปล่าอีสานนี่
ขอจับมือเลยครับ พบกับ DMC ของเรานะครับใน งานนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็จบจากงานนี้ขายได้เลยครับ
อ๋ อนี่มันถึงมีเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหพร้อมนี่
ท่านได้ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมขาย
พร้อม อีสานพร้อมเสิร์ฟทุกเมนู
โอ้โห น่าสนใจมากครับพี่น้องสมาพันธ์พี่น้องเพื่อนเอเจนต์ทั้งประเทศครับ ตอนนี้ท่านผอ.สมชายเนี่ยนะครับได้ปั้น local DMC อย่างดี เส้นทางท่องเที่ยวที่ท่านคิดแล้วหลายสิบเส้นทางที่สวยๆ สายมูสายกินทุกสายนะครับ เร็วๆนี้เราจะทำมาร่วมกันนะครับ ระหว่างเอเจนซี่ส่วนกลางนะครับกับ local DMC อีสานนะครับ โดยท่านสมชายเป็นผู้ประสานนะครับปั้นให้มันเกิดโครงการนี้ขึ้นได้ และอีกโครงการหนึ่งนะครับที่เราสมาพันธ์นะครับทำคนเดียวก็ทำไม่ได้นะครับ เราอยากนำเสนอเรื่องขายแพ็กเกจภูอีสานแพ็กเกจนะครับร่วมกับท่านผอ.ภาคอีสานของเราท่านสมชายนี่แหละครับเรามาเที่ยวอีสานกันนะครับ
สุดยอดครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยือนอีสานและก็เสิร์ฟแพ็กเกจ ทุกเมนูพร้อมเสิร์ฟท่านครับ